แฟนของหนูเนี่ย add ผู้หญิงคนอื่นไปบ่อยนะครับคอมเมนต์แอบคุยนะครับจะแก้อย่างไรดีคะอ่ะคือครูคมต้องอธิบายอย่างนี้ครับเวลาที่คนคนหนึ่งมีพฤติกรรมที่พยายามนอกใจคุณหรือคนคนหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะ add คนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์จงจำไว้ว่าหากเขาพยายามนอกใจคุณแล้วคุณไปวิ่งไล่ล่าคุณก็ไม่ต่างจากคนบ้าที่เขาไม่เอาแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คนคนหนึ่งเนี่ยเขาพยายามที่จะแอดคนอื่นเข้ามาหนึ่งครับคือคุณห้ามตามเด็ดขาดครับเพราะถ้ายิ่งตามคุณจะยิ่งดูเป็นของตายมากขึ้นครับสองครับห้ามพยายามจับผิดครับถ้าวันนี้คุณยิ่งพยายามจับผิดพยายามเข้าถึงรหัส password ส่วนตัวของเขาพยายามเข้าถึงโซเชียลของเขาคือคุณพยายามเช็คต่างๆอีกฝ่ายมันจะยิ่งอึดอัดครับและมันจะยิ่งรำคาญสามคือสิ่งที่คุณจะต้องสลับกลับมาคืออะไรครับคือทำให้เขาต้องเห็นว่าคุณไม่ใช่ของตายครับเขาต้องเห็นว่าคุณเนี่ยยังคงออกสังคมครับคุณยังคงไปปาร์ตี้ไปกับเพื่อนไปกับเพื่อนรุ่นพี่ไปกับเพื่อนรุ่นน้องไปกับเพื่อนสมัยเรียนสมัย ประถมสมัยมัธยมคนคนหนึ่งมันเริ่มที่จะเบื่อคุณเพราะคุณแสดงออกว่าฉันจะอยู่กับคุณไปตลอดทั้งชีวิตชั่วฟ้าดินสลายมันเลยทำให้คนรู้สึกว่าคุณน่ะไม่มีทางไปและคุณน่ะไม่มีใครเอามันเลยปฏิบัติกับคุณแบบแย่ๆครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตนี้เบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่นแต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประหงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับราคาเต็มเนี่ย 6,890 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะ ไลฟ์นี้เท่านั้นครับราคาเต็ม 6,890 บาทไม่ต้องจ่ายครับจ่ายเพียง 990 บาทครับนะครูคมรวบรวมสูตรทั้งหมด ในการทำให้คนเอาอกเอาใจคุณโดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับที่ capture ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ Line แอด ที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับหรือว่า add ไลน์นะครับ @love_ตอง9นะครับ capture ด่วนนะเฉพาะ10ท่านแรกนะครับถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย